สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Do You Have Money อีกแล้วนะคะ ก็หลังจาก อี พี ก่อนหน้าที่ช่วยได้พูดถึงเกี่ยวกับสินค้าลดหย่อนภาษีเกี่ยวกับพวกกองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วนะคะ ก็ยังมีสินค้าอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้ แล้วก็มีหลายๆคน request เข้ามาอยากจะให้พูดนะคะ ก็คือสินค้าเกี่ยวกับประเภทของประกันนั่นเองนะคะ สินค้าประเภท เอ่อ สินค้าประเภทประกันเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าประกันคืออะไร ประกันคือสินค้าทางการเงินตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ให้ความคุ้มครอง ไม่ว่าจะเป็นประกันสะสมทรัพย์ ประกันโรคร้ายแรง ประกันสุขภาพ หรือว่าประกันชีวิตต่างๆ ก็คือเขาเน้นในเรื่องของความคุ้มครองนะคะ ก็คือจะ เอ่อ เป็นการโอนย้ายความเสี่ยงของชีวิตออกไปนะคะ เราลองมาดูนะคะว่าประกันเงื่อนไขที่เราจะเอามาใช้สิทธิ์ลดหย่อนทางภาษีเนี่ยมีอะไรบ้าง จำไว้เลยนะคะ ประกันที่เราจะเอามาลดหย่อนภาษีได้นะคะ ต้องมีสัญญาของประกันอย่างน้อย สิบ ปีขึ้นไป หมายความว่าอะไร ไม่ว่าจะเป็นสะสมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ หรือประกันอะไรเป็นต้นไปเนี่ย หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อายุสัญญาของประกันต้องมีอายุอย่างน้อย สิบ ปีขึ้นไป สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ฟังใหม่นะ อายุสัญญานะคะ ไม่ใช่เงินที่จ่ายเข้าไปนะคะ อายุสัญญาก็คือตราบใดที่สัญญายังคุ้มครองอยู่อะ ก็คืออย่างน้อยต้องให้เขาคุ้มครองเราอย่างน้อย สิบ ปีขึ้นไป ประกันแบบนั้นนะคะ จะสามารถเอามาใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้นะคะ แล้วเราแบ่งประกันเป็นแบบไหนล่ะ ในที่นี้นะคะ ถ้าเราจะพูดในเรื่องของสิทธิ์ของการลดหย่อนนะคะ เราจะแบ่งประกันออกเป็นสองส่วนนะ ขอพูดถึงส่วนแรกก่อน ก็คือส่วนที่เป็นประกันบำนาญ ประกันบำนาญ ไม่รู้ว่าหลายๆคนรู้จักหรือเปล่า เป็นประกันที่ตามชื่อเลยค่ะ คือเน้นบำนาญก็คือเราเก็บออมเก็บออมไปเรื่อยๆนะคะ พอถึงอายุประมาณนึง ไม่ว่าจะเป็น ห้า ห้า หกสิบ อะไรอย่างเงี้ย ก็ทางประกันหรือกรมธรรม์เขาก็จะจ่ายเงินบำนาญออกมาให้เราเป็นปีเป็นงวดเป็นงวดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เขาเรียกว่าประกันบำนาญนะคะ สิทธิ์ของประกันบำนาญใช้ลดหย่อนได้นะ สูงสุดไม่เกิน สองแสน บาท แต่ว่าต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้พึงประเมินด้วย ความหมายคือเราต้องไปดูนะคะ รายได้พึงประเมินของเราเท่าไหร่ สมมุติว่ารายได้พึงประเมินของช่วยๆคือ หนึ่งล้านนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แปลว่าช่วยๆจะใช้สิทธิ์ในส่วนของประกันบำนาญได้แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท นะ จะใช้ สองแสน ไม่ได้ แต่ถามว่าเราซื้อได้เท่าไหร่ ซื้อเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ผิด อ่า ฟังดีๆนะ ตรงนี้มันจะไม่เหมือนกับกองทุน เอส เอส เอฟ และกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ กองทุน เอส เอส เอฟ กับกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เงื่อนไขเขามีกำหนดว่าต้องซื้ออย่างสูงสุด คือไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมิน แต่ต้องไม่เกิน ถ้า เอส เอส เอฟ คือไม่เกิน สองแสน อาร์ เอ็ม เอฟ ไม่เกิน ห้าแสน ถูกไหม นี่คือเงื่อนไขของเขา นี่คือจำนวนเงินที่เราซื้อ แต่ประกันบำนาญ ซื้อเท่าไหร่ก็ได้ แต่สิทธิ์ที่จะเอามาลดหย่อน จะลดหย่อนได้เพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมิน แต่ต้องไม่เกิน สองแสน บาทด้วย อันนี้เข้าใจนะ แยกให้ออกนะคะ ไม่เหมือนกันนะ ประกันบำนาญซื้อเท่าไหร่ก็ได้ แต่สิทธิ์ที่จะเอามาลดหย่อน จะลดหย่อนได้ตามที่เขากำหนด คือไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมิน หรือไม่เกิน สองแสน บาท แต่ประกัน เอ่อ แต่กองทุน เอส เอส เอฟ กับกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ถ้าเราซื้อแล้วเราไม่ใช้สิทธิ์ลดหย่อน ไม่ได้ แต่ประกันบำนาญซื้อแต่ไม่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ แยกให้ออกนะคะ ตรงนี้นะ โอเค พอ ประกันบำนาญผ่านไปนะคะ ประกันอีกกลุ่มนึงที่เราจะเอามาใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ กลุ่มเนี้ยเราเรียกมันว่าถ้าพูดรวมๆก็คือประกันชีวิต แต่ประกันชีวิตน่ะถ้าแยกย่อยลงไปมันก็คือประกันชีวิตกับประกันสุขภาพ ซึ่งมันก็จะมีเงื่อนไขต่างกัน มันจะเหมือนกับประกันบำนาญเลย คือซื้อแล้วไม่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ไหม ได้ ฉันไม่ ฉันไม่จำเป็นต้องลดหย่อนนะ แต่ฉันอยากซื้อประกันบำนาญกับประกันสุขภาพประกันชีวิตได้ไหม ได้ ไม่ผิด แต่ถ้าเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ซื้อไว้แต่ไม่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ไหม ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ แยกให้ออกนะคะ อ่ะ ประกันชีวิตกับประกันสุขภาพ อ่ะ มันก็จะมีแยก เอ่อ เงื่อนไขหรือขอบเขตของมัน ก็คือว่า ประกันชีวิตเนี่ยซื้อได้สูงสุดนะคะ หรือว่าตัวที่ซื้อ ซื้อเท่าไหร่ก็ได้ แต่สิทธิ์ที่จะเอามาลดหย่อนภาษีได้สูงสุดเนาะ จะลดหย่อนตามจำนวนเงิน ตามจำนวนเบี้ยประกัน เบี้ยประกันก็คือเงินที่เราจ่ายเข้าไปนะ จะได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ ส่วนประกันสุขภาพนะคะ สูงสุดของปีนี้คือไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะ เอ่อ ถ้าเป็นปีที่แล้วก็คือ หมื่นห้าพัน แต่ปีนี้อัพขึ้นมาเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่พอประกันสุขภาพบวกกับประกันชีวิตแล้ว ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วย ความหมายคือถ้าสมมุติว่าวันนี้ช่วยมีประกันสุขภาพ เต็มเหนียวแล้ว คือจ่ายเบี้ยปีละ หนึ่งแสน นะคะ ช่วยๆจะไม่สามารถเอาประกันสุขภาพมาลดหย่อนได้ แต่สามารถซื้อได้นะ แต่ลดหย่อนจะเอามาลดหย่อนไม่ได้ เพราะว่าเราใช้เต็มวงเงิน หนึ่งแสน บาทไปแล้วนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้ช่วยมีประกันสุขภาพอยู่ สองหมื่นห้าพัน แล้วช่วยอยากซื้อ เอ่อ อยากซื้อประกันชีวิตเพิ่มนะคะ ช่วยก็มีวงเงินในการซื้อประกันชีวิตเพิ่มได้อีก เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ก็คือไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเงื่อนไขไปนะ แต่ถ้าส่วนของประกันสุขภาพที่เกิน สองหมื่นห้าพัน ไป ก็เอามาลดหย่อนไม่ได้นะ อ่า เอามาลดหย่อนไม่ได้ ตรงนี้นะคะ ลองไปดู แต่ประกันสุขภาพเนี่ย เอ่อ มีคนถามว่าแล้วพวกประกันโรคร้ายแรงอะ รวมอยู่ในประกันสุขภาพด้วยไหม รวมค่ะ ประกันสุขภาพเนี่ยหมายถึงประกันโรคร้ายแรงด้วย ประกันสุขภาพก็คือประกันที่ เอ่อ เน้นสุขภาพคือเวลาเข้าโรงพยาบาล โอ พี ดี ไอ พี ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือรวม หรือประกันอุบัติเหตุก็รวมอยู่ในประกันสุขภาพด้วยเหมือนกัน แต่ต้องเป็นส่วนที่คุ้มครองกรณีเสียชีวิต หรือว่าคุ้มครองกรณีที่เป็นค่ารักษาพยาบาลเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นประกันพวกประกันชดเชยรายได้รายวันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะไม่รวมนะคะ จะไม่รวม ก็เงื่อนไขของประกันชีวิตกับประกันสุขภาพก็คือประกันชีวิต หนึ่งแสน ประกันสุขภาพ สองหมื่นห้าพัน รวมกันแล้วต้องไม่เกิน หนึ่งแสน นะคะ ซื้อแล้วไม่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้นะคะ ไม่มีปัญหาเนาะ อันนี้ก็คือส่วนของประกันนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าประกันเนี่ยจะลดหย่อนได้ เงื่อนไขก็คือต้องมีอายุสัญญาอย่างน้อย สิบ ปีขึ้นไป ก็จะมีคนถามว่า เอ้า แบบบางทีอ่ะฉันซื้อประกันมา ฉันซื้อประกันแบบโอเค เป็นประกันที่มีอายุสัญญาเกิน สิบ ปีเนาะ ซื้อมาได้ สอง ปีละ จ่ายเบี้ยไปทุกปีทุกปี แล้วก็ใช้สิทธิ์ลดหย่อนไป สอง ปีเหมือนกัน ใช้สิทธิ์ลดหย่อนเต็มที่เลย สอง ปี แต่พอปีที่สามเนาะ ประกันเนี่ยมันมี เขาเรียกว่ามันมีการเวนคืนได้ถูกไหม มันมีการเวนคืน การเวนคืนแปลว่าอะไร การเวนคืนก็คือว่า สมมติว่าเราจะปิดสัญญาตัวเนี้ย เราขอเวนคืนประกัน แล้วก็จะมีได้เงินออกมานะ ถึงแม้ว่าตอนแรกอะเราอะซื้อประกันแบบ สิบ ปีขึ้นไปแล้วเนาะ เราใช้สิทธิ์ลดหย่อนไป สอง ปี แต่ถ้าปีที่สามอะยังไม่ครบ สิบ ปีเลยอะ แล้วเราไปขอเวนคืนก่อน ก่อนหน้า สอง ปีที่เราเอาไปใช้สิทธิ์จะถูกคิดภาษีย้อนหลังด้วยนะคะ ดังนั้นอันนี้ต้องระวังนะ สำหรับใครที่เอาประกันมาลดหย่อนภาษี อันนี้ให้พึงระวังนะคะ ว่าประกันที่เราเอามาลดหย่อนภาษีเนี่ย อย่างน้อยต้องมีอายุสัญญา สิบ ปีขึ้นไป ก็คืออย่าไปเวนคืนก่อน อย่าทำให้ประกันมันหมดสัญญาก่อนนะคะ แต่ถามว่าบางคนอ่ะบอกว่าจ่าย เอ่อ บางคนซื้อประกันสะสมทรัพย์เงี้ย จ่ายเบี้ย ห้า ปี คุ้มครอง สิบ ปี แล้วถามว่าเอาจ่ายแค่ ห้า ปีอ่ะ มันไม่ถึง สิบ ปีอ่ะ ลดหย่อนได้ไหม ลดหย่อนได้ เพราะเราดูที่สัญญาของประกัน สัญญาประกันคือ สิบ ปี คุ้มครอง สิบ ปี คืออันนี้ได้ แต่ถึงแม้ว่าเราจ่ายแค่ ห้า ปี แปลว่าเราเอามาลดหย่อนได้แค่ ห้า ปี ก็คือได้แค่ปีที่เราจ่ายเบี้ยเข้าไปนะ ปีที่หก เราจะเอามาลดหย่อนไม่ได้ละ เพราะว่าเราไม่ได้จ่ายเบี้ย แต่สิทธิ์มันก็ยังอยู่ นั่นแปลว่าไอ้ ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ยเราก็ยังคงต้องถือต่อไปให้ครบ สิบ ปีนะคะ อย่าเพิ่งเวนคืนก่อนนะ โอเคนะคะ โอเคนะ เข้าใจนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับประกันนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความ ความสงสัยหรือว่ายังมีข้อข้องใจเกี่ยวกับสินค้าประกันอยากจะรู้ว่าประกันที่ตัวเองมีเนี่ยประกันที่โอเคบางคนอาจจะพ่อแม่เคยทำไว้ให้หรืออะไรเงี้ยที่เป็นชื่อของเราอ่ะอ่าเอามาลดหย่อนได้ไหมลดหย่อนยังไงตรงนี้ลดหย่อนได้ไหมตรงนั้นลดหย่อนได้ไหมใช้สิทธิ์ยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาหรือว่าจะเอ่อ inbox เข้ามาปรึกษาก็ได้นะคะหรือว่าอยากจะให้ช่วยเข้าไปช่วยดูแลหรือวางแผนเกี่ยวกับภาษีโดยใช้ประกันเอามาช่วยอันนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะก็ inbox เข้ามาในเพจหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะคะนี้ยินดีที่จะให้คำปรึกษาฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ ก็วันนี้ก็น่าจะพอสมควรนะสำหรับ คอนเทนต์เกี่ยวกับสินค้าประกันที่เอามาใช้ลดหย่อนนะคะ ก็ใน อี พี หน้าๆชื่อน่าจะให้ความรู้เกี่ยวกับ วิธีการ ลดหย่อนว่า ประกันหรือกองทุนเอามาลดหย่อนอะไรเราเหมาะกับแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากเพื่อนๆติดตาม อี พี ถัดๆไปด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อจะให้คนอื่นเขาจะได้มีความรู้เหมือนกับสิ่งที่เราได้รับรู้ไปด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้าก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย